สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะเป็นการให้เหตุผลเกี่ยวกับการสร้างทางเรขาคณิตนะคะสำหรับคลิปการสร้างพื้นฐานทางเรขาคณิตนะคะ ก็พี่ฟ้าก็ได้ทำการลงไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวพี่ฟ้าจะแนบลิงก์เกี่ยวกับการสร้างทางเรขาคณิตไว้ ในช่องอธิบายนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็จะเป็นการให้เหตุผลหรือว่าการพิสูจน์นะคะ เกี่ยวกับการสร้างส่วนของเส้นตรงให้ยาวเท่ากับความยาวของส่วนของเส้นตรงที่กำหนดให้นะคะ จะเห็นนะคะว่าโจทย์นะคะกำหนดส่วนของเส้นตรง AB ให้เป็นเส้นตรงเส้นหนึ่งนะคะ ก็คือตรงนี้นะคะ เราจะสร้างเส้นตรง XY ให้มีความยาวเท่ากับส่วนของเส้นตรง AB ดังรูปนะคะ ส่วนของเส้นตรง AB สร้างส่วนของเส้นตรง XY ตรงนี้นะคะ ให้มีความยาวเท่ากับส่วนของเส้นตรง AB นั่นก็คือเกิดจากการสร้างด้วยวงเวียนนะคะ โดย การกางรัศมีของวงเวียนให้เท่ากับส่วนของเส้นตรง AB หลังจากนั้นนะคะ เราก็มีการสร้างรังสีขึ้นมา1เส้นนะคะ แล้วก็ ใช้จุด x เป็นจุดหมุน แล้วก็ ตัดส่วนโค้งผ่านรังสีนะคะ ก็จะได้เป็นส่วนของเส้นตรง xy ขึ้นมานะคะ เหตุผลที่ส่วนของเส้นตรง xy นะคะ มีความยาวเท่ากับส่วนของเส้นตรง AB เพราะอะไรนะคะเดี๋ยวเราลองมาเขียนสรุปกัน จากรูปที่สร้าง จะได้ xy เท่ากับ AB ทำไมถึง เราถึงรู้ว่าส่วนของเส้นตรง xy เท่ากับส่วนของเส้นตรง AB นะคะ เพราะว่า ในการสร้างส่วนของเส้นตรง xy ค่ะ จะต้องใช้รัศมีของ ส่วนของเส้นตรง AB นะคะ ในการกางวงเวียน จึงทำให้ความยาวของส่วนของเส้นตรง xy เท่ากับ AB อย่างแน่นอนนะคะ เพราะว่า เรียบร้อยค่ะ